ชีวิตดีๆ ใครๆ ก็อยากมี คนรุ่นใหม่อย่างเราจึง enjoy กับการใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง ไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพหรือการเงิน ก็ต้อง balance ได้อย่างลงตัว ไทยประกันชีวิต Life Fit แบบประกันชีวิตใหม่ที่จะเปลี่ยนความฟิตให้เป็นคะแนนสะสม ห้า สิทธิประโยชน์ที่ให้คุณมีแต่ได้กับได้ หนึ่ง ได้สุขภาพที่ดีขึ้น และลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ สอง ได้ส่วนลดเบี้ยประกันภัยแรกเข้าสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนลดเบี้ยประกันภัยเพิ่มเติมพิเศษอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงคุณซื้อแบบประกันภัยที่เข้าร่วมโครงการตามเงื่อนไขที่กำหนด สาม ได้ส่วนลดเบี้ยประกันภัยเพิ่มในปีถัดไปสูงสุด สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับระดับสถานภาพสมาชิกสูงสุดในแต่ละปี โดยได้รับส่วนลดรวมสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับแบบประกันภัย สี่ ได้โบนัสสุขภาพสูงสุดปีละ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันภัยมาตรฐาน โดยบริษัทจะจ่ายผลรวมของโบนัสสุขภาพทุก สาม ปีกรมธรรม์จนถึงวันครบรอบปีกรมธรรม์ที่ผู้เอาประกันมีอายุครบ แปดสิบ ปี ห้า ได้สิทธิประโยชน์จากร้านค้าพันธมิตรเมื่อเข้าร่วมกิจกรรม challenge ต่างๆ ใช้ชีวิตให้ฟิตในแบบที่เป็นคุณกับสุขภาพดีๆ ที่คุณออกแบบได้เอง ไทยประกันชีวิต Life Fit ยิ่งฟิตชีวิตยิ่งคุ้ม ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ lifefit dot thailife dot com หรือโทร หนึ่งหนึ่งสองสี่ กด เจ็ด